สบายดีทุกคนมื่อนี้นี่อันเศร้าแล้วันสิพาไปเบิ่งอันหารขค่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะแต่ว่าอันสิพาไปแต่บอนอันนข้าเจ้าค่ายกองไทยฮูปเนาะคิดว่าอันยูทูบเบอร์ไล่คนฮันก็คือสี่ยกฮันราคาอันกองไทยฮูปนากันว่ายูฟิแลนด์ฮั่นนะจะทึกเลื่อนแผงากยูบานเห่าหรือบอเนาะไปเอาไปเบิ่งพร้อมกันเลยแถวนี้นี่ก็จะเ็นอันกองโกโปเนาะโกโปก็จะมีอัน ลายแบบหนะแต่ว่าตัวนี้นี่มันอันโกโปเกาเนาะราคาจะแม่น4 0อัน34.9เอโลเดี๋ยวอันค่อยอันสิลองจับเบิงเนาะกองหันก็จะมีอันขนาดน้อยๆไว้ล่ะบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าอันคือว่าแบบว่าอันเฮาหสิอันพกพาไปใส่ก็ง่ายหั่นน่ะราคาก็สมเหตุสมผลเหมาะสําหรับอัน YouTuber เฮาเลย อันนี้นี่ก็จะเป็นอันเครื่องไซเนาะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆมีลากไล่อันะนะให้เลือกเลยส่วนอันตัวนี้นี่ก็จะเป็นอันไมเซลฟี่่แหละก็จะมีลลยแบบเหาก็เลือกได้เนาะมีลยย่ยางขนาดแล้วก็อันจะอันมีตุวทึกได้ตัวแผงได้แต่ค่อยเบิ้งโดยรวมเราจะเป็นแผงลลยก่อนนะ อันส่วนอันคลองอันใส่ตัวม้าน้อยนี่ก็มีเนาะใส่ห้ามาแลนแล้วา็ทยส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นอันสปอร์ตคิดเนาะตัวนี้นี่ก็แผงอยู่ขนาดห้าสิบเก้าจุดเก้าเอโลก็ยังมีอันอื่นๆไล่อันก็แลแต่ว่าอันเขาต้องการแบบได้เห่ากันมันหล่ออันซอกซื้อแ้วกมานเบิ่งว่าเขาายากใ์ไซ่งานไหนแบบได้ขนาดพอวันมีไล่อันไกไล่อันจนบูฮุสีวาเลย อันนี้นี่ก็จะแมนอันกองของอแลมพัสก็จะมีลายอันอยู่เนาะส่วนอันแถวนี้นี่ก็จะแมนอัน้องอันกองอันฟู j i ิ i l มเห็นลายคนข้าเจ้าก็อันมาอันเลาะซื้ออยู่ฮะน่ะมาจับเบิงมาเบิงลายอยู่อันหูแบบมันกะฮักงามอยู่เนาะงามเป็นตายยักใดอยู่ส่วน ส่วนนี้นี่ก็จะมนอันกองอันนิกอนนิคอนนี่ค่อยกันเคยใช้งานอยู่ใดอันใช้างานท่านคากไ่ทนดีฮะนะแต่ว่าอันราคาในยอมหับว่าอันแพงไ่แต่ว่าก็ะเมียนอันเขาเจามืออาซีพ่ะนะเขาเจ้จะจันซื้อไปใช้ฮัลละแต่ว่าเห่ามันมือสมัครเลินเห่าก็ใช้แบบตามขวเหมาะส้มในข้องเหา่าเอา ก้องอันคองอันแคนนนน่ก็มีลากไล่ราคาให้เลือกเนาะถังราคาถือแล้วก็ราคาแพงคัันแหละคือเขาเห็นราคาที่เขาเจ้าค่ายอยู่ในนี้นี่นะมันเขาเจ้าหันไดอันบัวพาซี่เขาแล้วเนาะอยู่อัน อันประมาณอยู่อันสาวส่เปอร์เซ็นต์ะนะแต่ถ้ามันอันคนที่ว่าเขาเจำเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอันประเทศนี้มาซื้อสนะแปลว่าสามารถได้เงินหันขืนเวลาเัาอันสิกลับแล้วสามารถเป็นแล่เอาได้อยู่ในสนามบินะนะก็จะได้อันเงินตัวภาซีนี้ข้าจ,จะหักขืนให้ก็ถือว่าเป็นอันดีอย่างหนึง่งะนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวแต่ว่าคนภายในประเทศนี้ต้องได้เสียค่าภาซี แคนนนตัวนี้นี่ราคาแมนห้าร้อยอันซาบสิบเก้าจุดเก้าเอโรแล้วก็ตัวนี้เป็นอันกองเป็นว่าถ่ายหูมนะันทอดอันผันปลายพราะน่ะเที่ยวกันก็แพงขนแหละเนาะก็ยอมหัก่าแพง,แแพงอันนี้นี่ก็จะแมนอันกองอันโซนีเนาะส่วนไล่จะมาเห็นนักข่าวเขาเจะใส่กันราคาก็จะแมนอยู่ส e า,นะามพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าเอโลนาดงามไล่แล้วก็ใหญ่ดี ส่วนอันตัวน้อยก็มีเนาะราคาตัวน้อยห่นประมาณยวนเการ้อยปายเอโลมีลากล่อันฮนอาโซนีก็มีอันตัวที่เป็นทายหูได้ก็มีแต่ว่าอีตึมอยู่เบื้องหนึ่งหนาดบริไทฮะเบื้องตัวสุดท้ายที่จะมาอัผ่ามาเบิงนี่จะเป็นอันโดรมตัวนี้นี่ก็มีลากไล่ราคาลากไล่อันแบมให้เลือกนะแต่ว่าอันค่อยท่นทายหูมาฮะเบิงแต่น มีอยู่แต่ส้มซีแบบนี่แหละที่ว่าค่อยทาย,ยู่มาอยู่นี่นี่นะบได้ไล่ที่จริงมันมีไล่ไล่เลยขนาะแต่ว่าประหยัดเวลาเลยตัดออกนาเมนโมรี Memory ก็มีอันลากไล่แบบให้เห่าเลือกแล้วแต่ว่าอเหมาะส้มกับอันกองไทยฮูของเหา่าบอเห่าก็ได้มาเลือกเบึงนั่นแหละ เดี๋ยวอันค่อยสได้จขอนุญาตจบคลิปนี้ก่อนเด้อนฝากซวยอันกดติดตามซองเศร้าเหล่าในฟินแลนด์ให้เด้อขอบใจไล่ๆที่ว่าอันเข้ามาหับสมคลิปอันจนวัาจบเนาะแล้วอันพบกันใหม่เด้อในคลิปต่อไป